ผลการเลือกตั้งนายกอบจพิษณุโลกอย่างไม่เป็นทางการ นายมนต์ชัยวิวัฒนาถเบอร์หนึ่งมีคะแนนนำอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบเก้า คะแนน ส่วนเบอร์สอง นายเศรษฐากิติจารุรัตน์ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า คะแนน และเบอร์สาม นางสิริพันธ์คุณประจักษ์นุกูล หรือหนูนา หนึ่งแสนสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบสาม คะแนน แต่ที่น่าสนใจไม่น้อยคือมีบัตรเสียถึง หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด ใบ ผู้ไม่ประสงค์ลงคะแนน หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยสิบสาม คะแนน โดยมีผู้มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งทั้งสิ้น หกแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน การเลือกตั้งครั้งนี้สืบเนื่องจากนายมนต์ชัย อดีตนายกอบจพิษณุโลก ลาออกก่อนครบวาระเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านมา สนามเลือกตั้งนายกอบจครั้งนี้เป็นการขับเคี่ยวกันของสามผู้สมัคร คือมนต์ชัยวิวัฒนาถอดีตนายกอบจพิษณุโลก นายเศรษฐากิติจารุรัตน์ อดีตสอบจและนางสิริพันธ์คุณประจักษ์นุกูล สำหรับนายมนต์ชัยวิวัฒนาถอดีตนายกอบจพิษณุโลก และว่าที่นายกอบจพิษณุโลก ซึ่งเป็นอดีตสสพิษณุโลก ลงสมัครนายกอบจครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับการสนับสนุนจากอดีตสสสุชนชามพูนท นิยมช่างพินิจและนพพลเหลืองทองนารา นายเศรษฐากิติจารุรักษ์ อดีตสเขตอำเภอเมืองอบจ และหนูนาสิริพันธ์คุณประจักษ์นุกูล อดีตสมาชิกพรรคก้าวไกล และมีความใกล้ชิดกับหมออ๋องปฏิภาณสันติพาดา อดีตรองประธานสภาพรรคก้าวไกล ซึ่งในสัปดาห์สุดท้ายหมออ๋องออกเดินสายช่วยหนูนาหาเสียง และมีการเปิดเวทีปราศัยใหญ่ในวันศุกร์ที่ สิบหก สิงหาคม ที่ลานกลางเมือง โดยเน้นถึงการยุบพรรคและถูกตัดสิทธิการเมือง เพื่อหวังกระแสความคับแค้นใจในกรณียุบพรรคก้าวไกล การเลือกตั้งนายกอบจครั้งนี้ จึงเป็นเหมือนการวัดกระแสพรรคจากค่ายส้มยกแรก ซึ่งในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกยังยกสองในการเลือกตั้งซ่อมสสแทนนายปฏิพัฒน์สันติพาดา ซึ่งถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง การพ่ายแพ้ในสนามเลือกตั้งนายกอบจพิษณุโลกของพรรคสีส้มในครั้งนี้ จึงต้องจับตามองไปที่การเลือกตั้งสนามต่อไป คือสนามเลือกตั้งนายกอบจราชบุรีที่จะมีการเลือกตั้งในวันที่หนึ่งกันยายนนี้